สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับ แล้วก็ฝากไปติดตามช่อง YouTube ช่องเล็ก X Dumpsing V2 ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 30 กว่าคนแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง 1,000 คนไวๆครับ อ่ะวันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปหาทีมงานนะครับผม เราก็ มานี่เลยครับ มารับของอีกแล้ว อยู่บ้านรุนครับ แหม่ ดูทางกลับรถครับ ตรงข้ามกับร้านทวีกิจพอดีเลยอู้ อันตรายมากครับ อันตรายอันตรายแบบนี้ครับ โอ้เดี๋ยวนี้แถวนี้เจริญนะครับแต่ก่อนนี้เป็นแค่ถนน2เลนเองครับ เดี๋ยวนี้เป็นถนน4เลนหมดแล้ว โอ้ไฟเราไหม จะเยอะไปไหนเนี่ย น่ามารับของอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็รับของเสร็จก็ค่อยไปหาอาจารย์ชูครับ อาชีพพ่อค้าแม่ค้า ช่วงนี้ก็โควิดรอบ2มาครับ ค่อนข้างจะ ขายไม่ค่อยได้ครับ ช่วงนี้ครับ เงียบๆนะ โควิดรอบ2มากำลังเกลื่อนเลยครับ แถวนี้ครับ กำลังแบบว่า เกลื่อนเลยกำลังติดเยอะครับช่วงนี้ครับก็ FC ทุกท่านก็ไปไหนมาไหนก็สวมแมส ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผมถ้าเป็นมามันเสียเวลาครับ เสียเวลา ไหนก็จะโดนกักตัวกักอะไรครับ ทุกคนก็ต้องทำงานทำอะไรเนาะถ้าโดนเป็นมาก็ เสียรายได้ครับแต่ละวันครับ <coughs> ดูไปล้างมาวันเดียวเปื้อนอีกแล้ว เจ้า 2,500 เรา ยังเงาเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปทั้งประโคนชัยไปทั้ง โอ้ โคกขามโอ้ไปทั่วครับเมื่อวานทั้งวันเลยครับเมื่อวานนี้เลาะทั้งวันเลย ก็วันนี้อากาศก็อุณหภูมิลดลงอีกครับหนาวแล้วครับเมื่อเช้าครับ หนาวมากอะเช้าอะเย็นเจี๊ยบเลย นี่แม่เขาก็มาสั่งของร้านนี้นะครับ แต่เราต้องจอดตรงนี้นะ ไปจอดตรงนั้นไม่ได้เพื่อรถตีโค้งไม่พอครับอันตรายครับ ก็ฝาก ติดตามผลงานอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่ติดตามได้ครับก็ ช่อง YouTube ช่องเล็กผมนั่นแหละ ช่อง YouTube X Dancing V2 ครับ ฝากด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้มันครบจาก3 เดือนก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อใหม่นะ ผมลองไปเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันต้องให้ถึงกำหนด90 วันครับถึงจะเปลี่ยนชื่อได้ ไฟรถเราจะแจ่มไปไหนเนี่ยลูกเพ่ นี่ครับช่อง YouTube ช่องใหม่ช่องเล็กเรา ผมก็ใช้เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายนั่นแหละ ดูดิว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว34 ท่านครับสมัครเมื่อวานครับก็เริ่มทยอยลงคลิปไปแล้ว มีคลิปทีเด็ดด้วยนะครับใครอยากดู ต่อแต้มยกล้อครับไปดูช่องนี้ได้ครับผมลงคลิปไปแล้ว <sighs> โรบอคอปโรบอคอป อากาศหนาวมากพี่น้อง ยามเช้าอู้ ผมใส่เสื้อกันหนาว2 ตัวเลยอ่ะ ไอ้ตายสิ ไม่รู้ว่าวันนี้ตอนตี 3นี่อุณหภูมิจะลดหรือเปล่านะครับทุกคน มาซื้อของตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงครับ4 โมงเช้าหรือว่า10 นาฬิกาครับ อะไรมืดจังอะ10 นาฬิกา เราก็รอครับ รอของ แถวนี้เริ่มเจริญแล้วครับ ที่ก่อนนี้ ยังไม่มีอะไรเลยนะทวีกิจก็ยังไม่มีครับอะไรก็ยังไม่มีโอ้เดี๋ยวนี้ถนนมาก็ ร้านขายของบานเลยครับเต็มเลย เจริญครับ ที่ก่อนนี้เป็นแค่ถนนแค่สวนกันนะครับเลนสวน นี่เขามาขยายก็ สุดจัดเลยครับ นี่แม่ก็สั่งของแล้ว แม่จะว่าไง ให้ไปจอดรถตรงนู้นบ่ จะเอาของขึ้นเหรอ อย่าบอกนะเจ๊จะโทรมาหาผมอะโทรมาเบอร์นี้นะอย่าโทรมาอันนี้ถ่ายคลิปอยู่ แม่เดินมาแล้ว โอ้ก็ยังจะให้แม่เดินมาเนาะเจ๊ทำไมเดินไม่เดินมาล่ะ แม่ยังจะปวดขา ผมว่าจะเปลี่ยนชื่อว่าเขยบุรีรัมย์ดัมซิ่งนะครับว่าคือไหม เดี๋ยวผมรอให้มันเปลี่ยนได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนี้เนี่ยไม่แน่ครับ ช่วงนี้ก็ตั้งชื่อนี้ไปก่อนนะ ซื้อของครับ ไฟเลี้ยวจะรีบไปไหนแล้วลูกแปะ ใครไม่เห็นไฟเลี้ยวผมนี่ถือว่า สายตาไม่ดีแล้ว <laughs> นี่ที่ขับรถครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ